เรื่องมากจะจัดมีอันนี้จะแดกอันนี้มีอันนี้จะแดกอันนั้นมี black coffee จะกินคาปูชิโน่มีเกาเหลาจะแดกหมี่เหลือง
มีแฟนตาจะกินสไปจะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกิน
มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะเออให้ซื้อ
ไม่ได้ดั่งใจก็ทำเองค่ะไปซื้อเองเนาะตามอำเภอใจเลยเลือกอะไรจะกินอะไร
แล้วใครจะกิน
หมาหมา
พี่อะไรอ่ะใช้ไม่ได้เลยแล้วที่ตัวเองใช้คนอื่นได้
อ่ะถ้าพี่ใช้ได้อ่ะ
อ้าวแล้วทำไมทำไมพี่จะใช้บีบ้างไม่ได้วะ
ก็พี่เรื่องมากอ่ะเข้าใจปะ
พี่เนี่ยนะเรื่องมากอ่ะ
สุดๆ
เฮ้ยวันที่บีเรื่องมากพี่บ่นอย่างนี้ได้ป่าวะ
ไม่เคยมีจ้ะเพราะว่าฉันสั่งตรงปกตลอดเนาะอยากกินอะไรเชิญจอดเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ซื้อเลยตามอำเภอใจเลือกเอาเลยถูกใจแน่นอนไม่ต้องกลัวจะซื้อไม่ถูกใจไม่ต้องกลัวซื้อผิด
ที่ที่มึงเคยเป็นนะกูอ่ะมึงจำได้
สวัสดีครับทุกคนโอ้โหวันนี้นะครับต้องบอกว่ามากันแบบ หัวยุ่งเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากเพิ่งตื่นแล้วเราก็ออกมาหาอะไรกินข้างนอกกันนะครับตอนนี้ผมใช้คุณบีลงไปซื้อกาแฟผมต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เขานะนานๆทีจะใช้เขาอะคือแบบว่าอยากจะลองใช้ดูบ้างอะต้องบอกว่าปกตินี่ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยใช้เขานะนานๆทีจะใช้อะไรเงี้ยต้องดูอารมณ์ด้วยถ้าอารมณ์ดีก็เขาก็จะทำให้หมดทุกอย่างเลยโดยที่แบบเราไม่ต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบอารมณ์ไม่ดีก็คือไม่ต้องทำอะไรกันแค่นั้นเองผมก็ไม่ทำนั่นแหละจบ นะทุกคนวันนี้ต้องบอกว่าผมจะมาแกล้งทำในสิ่งที่มันเคยทำกับผมไว้ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปคลิปที่ว่ามันเอาแต่ใจอ่ะนั่นแหละ
ก็กูหิวข้าว
ก็รู้ว่าหิวอ่ะ
หิวข้าวละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ผมจะลองมาทำดูซิว่ามันจะมีความอดทนได้เท่าผมหรือเปล่าแค่นั้นเองผมอยากรู้แค่นี้จริงๆและผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้ด้วยว่าความอดทนของคุณบีอ่ะเวลาโดนโดนผมใช้โดนผมกดดันโดนผมบ่นอ่ะมันจะทนได้ขนาดไหนผมจะมาดูว่ามันจะทนผมได้ขนาดไหนหรือว่ามันจะแบบไม่ทนแล้วมันก็โมโหใส่ผมอีกทีนึงอยากรู้จริงๆเหลือเกินตอนนี้ทุกคนตามต่อคลิปนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ผมใช้มันไปซื้อกาแฟเดี๋ยวรอมันขึ้นมาวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างเราจะทำให้มันโมโหหรือเปล่าหรือว่าเราจะหรือว่าคลิปนี้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ยทุกคนคอยดูคลิปนี้ไว้แล้วกันเจอกูแน่ แต่อย่าใจร้ายกับพี่นักเลย สงสารพี่เถอะ
ลงไปยังไงฝนตกฝนลำตอนไม่ลงฝนไม่เห็นตกแล้วน้ำอะไร แล้วทำไมไม่ทิ้งอ่ะเอาไปโอ้พูดกี่รอบแล้วว่ากินน้ำมันกินเหลือมันต้องเอาไปทิ้ง ไว้อะไรบนรถล่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
ประสิทธิโชค
ก็ black coffee ไง
Black coffee
เออทำไมอ่ะ
อะไรพี่สั่งเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่อะไรปกติก็กิน black coffee ทะลึ่ง
นะก็พูดอยู่อ่ะเออวันนี้เอาเอสเปรสโซ่นะตะโกนตามไปอยู่แล้วคืออะไร black black coffee มาเนี่ย
อะไรปกติตัวเองก็กิน black coffee
บีบางทีมันก็ต้องอยากฟิลอยากเปลี่ยนบ้าง
โอ๊ยแล้วก็ยังเปลี่ยนวันที่กูไปซื้อให้เนี่ยเนาะ
แล้วทำไมอ่ะตัวเองก็เคยซื้อให้อยู่
โอ้ ก็ซื้อแต่ Black Coffee เว้ยไม่เคยซื้อ
ไปซื้อมาใหม่ไป
ไม่
อ้าว ก็แค่ลงไปซื้อใหม่เนี้ย
เขาปิดแล้ว
เออ
กิน Black Coffee ก็กินอย่ามาจะว่าโน่แน่เลย
กูก็ต้องกินเนาะ เขาหลังอะ ดูดีๆดิบอกสอนอะ
เขาหลังอะ ลงไปซื้อเอง เขาหลังลงไปเองจ้ะ เนาะ
คือตัวเองซื้อผิดนี่คือจะไม่มีคำพูดอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อพี่ปกติอ่ะพี่กิน Black Coffee ตลอดเวลาหนูซื้อ Black Coffee กับอเมริกาโน่เนี่ยคืออันนี้ตลอดไม่เคยกินอย่างอื่นเลย
ก็พูดอยู่ว่ามีก็รู้ว่าพี่อะสั่งแค่สองอย่างถูกป่ะ
ใช่
เออแล้วไม่ไม่มี feel แบบคิดว่าพี่จะอยากกินเอสเปรสโซ่อย่างอื่นอะไรบ้างเหรอ
โอ้ใครจะไปคิดล่ะถ้าคิดซื้อมาไม่กินอีกทำไงล่ะโอ้ อยู่ๆกิน Black บอกพี่ชาไทยค่ะอย่างนี้
ไม่มีหรอกชาไทยพูดไปเรื่อย กูไม่แดก
ไม่แดกก็ไม่ต้องแดก
ให้ลงไปซื้อใหม่ก็ไม่ซื้อ
เรื่องมาร้านมันปิดแล้วก็ปกติก็กิน Black อะจะอะไรอะพี่ โอ้ยให้มาแย่ประสาทกวนประสาททั้งนั้นเนี่ยคนก็เอาสาทไปซื้อให้ ปกติลงไปซื้อเองด้วยซ้ำ
อืม กูไม่กิน
ไม่กินก็ไม่ต้องกินอย่าแดก
ใช้อะไรไม่เคยได้ดั่งใจ
ไม่ได้ดั่งใจทั้งนั้นแหละ
Tomorrow for sure.
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ตกใจเลย
อยากกิน
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซื้อมาเลยอะไรก็ได้
ลงไปดิ
อะไรอ่ะ
ลงลงไปดิ
ขับรถอยู่ว่าลงไปดี
เอ้า
ก็ไปซื้อให้หน่อยไม่ได้หรือไงเรา
ขับรถอยู่ก็จอดดิฝนตกเนี่ย
บีมีร่มอย่าเรื่องเยอะไปให้หน่อย
แล้วถ้าหนูไม่สบายล่ะใครจะรับผิดชอบ
กินยา
โอ้
เจอแล้ว
เอาอะไรก๋วยเตี๋ยวไก่น่องไก่เหรอหรือว่ารวมไก่โอ๊ยมันจอดได้ทั้งสองฝั่งแน่มันเป็นอะไรล่ะ
ซื้อมาไปซื้อมาเถอะ
เออ จอดยังเรื่องมากเลยตั้งแต่ Black Coffee เลย
เร็วๆด้วย
รีบใช่ไหม
ไม่รีบหรอกกูรู้ว่ากูบอกว่ารีบกูรู้ว่ามึงจะพูดอะไรต่อ
อ่ะรีบไหมล่ะ
ไม่รีบ
เออไม่รีบก็รอก่อน
Uh.
โอ๊ย โอ๊ย
เอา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  โอ้โหเปียกหมดแล้วโอ้โหทุลักทุเลเหลือเกิน แล้วซื้ออะไรมา
เกาเหลาไก่ทุกอย่าง
นะ
ต้องจัด
เกาเหลาอะไรอ่ะ
ไม่
ทำไมไม่มีเส้นมาเลยล่ะ
พี่ก็กินเกาเหลาไม่ใช่หรอ
เกาเหลาแล้วมันไม่มีข้าว ถูกป่ะ
ข้าวมีเดี๋ยวหนูแวะไปซื้อข้าวไงหนูจะกินข้าวอาหารตามสั่งแล้วเดี๋ยวซื้อข้าวเปล่าให้
โอ้ก็รู้นะว่าเออถ้ามันนอกจากเกาเหลาอ่ะที่กินบ่อยอ่ะก็มีเหลือก็รู้นะมีแค่เส้นเดียวเนี่ยซื้อเกาเหลาไม่แก
เอาใหม่ไหม
ไปซื้อไหมล่ะ
ไปซื้อเองดิชักจะไม่ไหวแล้วเรื่องมาก เรื่องมากจะจัดมีอันนี้จะแดกอันนี้มีอันนี้จะแดกอันนั้นมี black coffee จะกินคาปูชิโน่มีเกาเหลาจะแดกหมี่เหลือง
มีเป็นตาจะกินสไปจะกินอะไรกันนักไอ้เหี้ย
ยังไง ฮะ ยังไง
จะทำยังไงอ่ะมัน
ไม่ต้องกิน
มันไม่ได้ตั้งใจอ่ะเออให้ซื้อ
ไม่ได้ตั้งใจก็ทำเองค่ะไปซื้อเองเนาะตามอำเภอใจเลยเลือกอะไรจะกินอะไร
แล้วใครจะกิน
หมาหมา
คือ
ให้หมากินเลยหมามันยังไม่เลือกเลยหมาไม่ยังกินเลย
คือก็ต้องกินอ่ะถูกป่ะ
เออกินเข้าไปกินแล้วเดี๋ยวก็ขี้แต่เรื่องมาก เปียกหมดแล้วเนี่ย
เปียกแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
แล้วถ้าไม่สบายล่ะ
ไม่สบายให้กินยา
Six and a half hours later.
เดี๋ยวแวะซื้อของเซเว่นให้หน่อยดิ
เอาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปซื้อเองดิ
ก็มันไม่มีน้ำ
เนี่ย
ไม่ได้อยากกินน้ำเปล่าเนาะ
กวนตีนขมับแม่ง
ต้องเด็กลงซื้อเองไม่ลง
พี่อะไรอ่ะใช้ไม่ได้เลยแล้วที่ตัวเองใช้คนอื่นได้
อ่ะถ้าพี่ใช้ได้อ่ะ
อ้าวแล้วทำไมทำไมพี่จะใช้บีบ้างไม่ได้วะ
ก็พี่เรื่องมากอ่ะเข้าใจปะ
พี่เนี่ยนะเรื่องมากอ่ะ
สดๆอืมหัวก็เปียกหมดแล้ว
อะไรวะใช้แค่นี้เองที่ตัวเองใช้ได้
หลายรอบแล้วจริงๆคือต้องการอะไรคือต้องการอะไร
ไม่ก็แค่อยากเอออยากรู้เนี่ย
คือ black coffee จะกินคาปูชิโน่
Black
เกาเหลาจะกินหมี่เหลือ ง
Black coffee กินเอสเปรสโซ่
เออใช่มันเถอะพูดไปสองรอบแล้วคาปูชิโน่รอบที่แล้วก็พูด
โอเค
หลายรอบแล้ววันนี้มีอันนี้จะกินอันนั้นมีอันนั้นจะกินอันนี้
เฮ้ยวันที่บีเรื่องมากพี่บ่นอย่างนี้ได้ป่าวะ
ไม่เคยมีจ้ะเพราะว่าฉันสั่งตรงปกตลอดเนาะอยากกินอะไรเชิญจอดเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ซื้อเลยตามอำเภอใจเลือกเอาเลยถูกใจแน่นอนไม่ต้องกลัวจะซื้อไม่ถูกใจไม่ต้องกลัวซื้อผิดเชิญเลี้ยวซื้อเองเลยค่ะ
เออดีดีดีขอบคุณมาก
ขอบคุณที่ให้กูเปียกแล้วก็ไม่พอใจสแต็กแดกไม่ได้
อ่าสัตว์ยาวเลยด่างยาวเลยคือพี่ต้องบ่นบีนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
วันเนี้ย
ทำไม
ไม่ใช่บีมาบ่นพี่
ก็มึงหลายรอบแหละ
อ้าวคืออะไรวันนี้กูตั้งใจจะทำคลิปแบบว่าเอาแต่ใจนะเว้ยแบบเป็นคนเรื่องมากแบบที่แบบที่ที่มึงเคยเป็นนะกูอ่ะมึงจำได้ จำได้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 แล้วทำไมคือคือพี่เป็นอย่างนั้นบ้างไม่ได้เหรอ
เรื่องมากเกินไป
เฮ้ยที่ตัวเองล่ะ
ปวดหัวแล้วโดนส่งก็ปวดหัวแล้วกูไม่อยากเล่นอะไรกับมึงนั่นแหละ พยายามจะสงบสติอารมณ์ ตื่นมากูต้องมาเจออะไรไม่รู้แต่ละวัน
ก็คือแบบเออเฮ้ยทีมันเล่นเราได้เว้ยที่แบบว่าคลิปแบบแม่งเอาแต่ใจอ่ะไอเราก็อดทนมันได้ได้ตลอดนะแต่
อ๋อเหรอ
แต่ที่แบบ
อ๋อเหรอเดี๋ยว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 คือรักหนูต้องอดทนใช่ไหม
หมายถึงว่าตอนที่มึงเอาแต่ใจอ่ะ
คือต้องอดทนเหรอคือต้องอดทนเหรอ
เฮ้ยถ้าไม่อดทนกูก็ต้องบวกมึงแล้วดิ
ทำไมคือต้องอดทนเหรอ
ก็ต้องซัดแล้วสิ
คือรักกันต้องอดทนใช่ไหม
อ้าวไปเวนั้นซะแล้ว
คือรักกันต้องอดทนเหรอ
ไปเวนั้นซะแล้วกูกูพูดผิดอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมพี่ต้องอดทนอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าไม่อดทนก็ต้องบวกกันนะดิก็ต้องซัดกันหน้ากันแล้ว
ไม่พี่พูดเหมือนแบบว่าเนี่ยพี่อดทนกับหนูมากแต่หนูไม่อดทนกับพี่เลยเฮ้ยอันนี้แสดงว่ารักเราต้องอดทนอ่ะมันรู้สึกเหนื่อยไหมอ่ะ
อะไรวะนะ ไปเวไหนเนี่ย อะไรวะ